การบันทึกรายการค้าวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าห้าแปด นะคะ ขายเชื่อเครื่องเสียงในรถยนต์เครื่องละ หนึ่งหมื่นแปดพัน จำนวน หนึ่ง เครื่องให้กับบริษัท Unlimited Energy จำกัดนะคะ ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์สองทับศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ค่ะ เราจะมาที่เมนูหลักนะคะ เราจะเลือกที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ จากนั้นเราจะคลิกที่ปุ่ม Workflow นะคะ เราจะเลือกที่ Invoice สินค้าค่ะ ค่ะ เราจะเลือกที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ ขายเชื่อ กดโอเคค่ะ เราจะกด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มนะคะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะไม่กรอกข้อมูลนะคะ โปรแกรมจะ running มาให้อัตโนมัตินะคะ เราจะมา กรอกที่วันที่เอกสารนะคะ เป็นวันที่ ศูนย์หนึ่ง เป็นวันที่ ศูนย์หนึ่งทับศูนย์สองทับห้าแปด ค่ะ กดโอเคค่ะ รหัสลูกค้านะคะ เราจะใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ในที่นี้ของเราขายชื่อให้กับ บริษัท Unlimited Energy จำกัดนะคะ รหัสลูกค้า ซี ศูนย์หนึ่ง กด Enter เพื่อเลือกค่ะ ยอดหนี้ขณะนี้คือ ศูนย์ ค่ะ โอเคค่ะ กดโอเคครั้งค่ะ ค่ะ จากนั้นมาที่ช่องรายการสินค้าช่อง T นะคะ เราจะใส่จุดค่ะ ในที่นี้เราจะเลือกรหัสสินค้าหนึ่งนะคะ คือสินค้าสำเร็จรูปค่ะ กด Enter เพื่อเลือกค่ะ มาที่ช่องชื่อสินค้านะคะ เราจะใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ในที่นี้เราขายเชื่อเครื่องเสียงในรถยนต์นะคะ กด Enter เพื่อเลือกค่ะ จำนวน เครื่องเสียงในรถยนต์นะคะ จำ อี ขีดศูนย์สี่ นะคะ กด Enter เพื่อเลือกค่ะ มาที่ช่องจำนวนนะคะ คือจำนวนหนึ่งเครื่องค่ะ กดโอเคค่ะ ค่ะ เราก็จะตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะคะ จากนั้นเราก็จะกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมก็จะลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ คือ ลงบัญลงบัญชีที่ voucher เลขที่ เอส ดี ห้าแปดศูนย์สองศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ วันที่หนึ่งทับศูนย์สองทับห้าแปดค่ะ ชื่อบัญชีลูกหนี้การค้านะคะ จำนวนเงินเดบิต สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ค่ะ ขายเชื่อ จำนวนเงินเครดิต สองหมื่น และภาษีขาย จำนวนเงินเครดิต หนึ่งพันสี่ร้อย ค่ะ รวมจำนวนเงินด้านเดบิตและเครดิตต้องเท่ากันนะคะ คือ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ค่ะ จากนั้นเราจะกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ ต้องการพิมพ์หรือไม่กด No ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็กด Escape เพื่อออกได้เลยค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่กด Yes ค่ะ ค่ะ เราก็จะเห็นรายการที่เราบันทึกไปในรายการขายเชื่อแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็กด Escape เพื่อออกค่ะ กด Cancel ค่ะ ค่ะ สำหรับรายการค้าวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าห้าแปด ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ